สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ยายเภามาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงท่งลงท่าคือเก่าเหมือนเดิม เบิ่งทีมงานเราใหญ่ฟิชซิ่งเนี่ยครับพี่น้อง เอาหูย ใหญ่แหล่ โชว์ลูกใหญ่แหล่ ได้หลายบ่ครับ อุบาโต พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะ แต่ของใหญ่แหล่เด้ โอ้ โต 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 โอ้ กำลังเริ่มหมานกันแล้วพี่น้อง กำลังเริ่มหมานกันแล้ว ปลาค่อใหญ่ก็มี นี่ครับ ตอนนี้กำลังย้ายสำมะโนครัว นี่ครับ ไปแล้ว พยาบาลนำหน้าริ้วๆ ไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง เดินทางครับ ทีมงานเฮาหมานกันอยู่ เนี่ยครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้ว ย้ายหม่องแล้ว
ทีมงานเป็ดน้อยพี่น้อง
ทีมงานเป็ดน้อย <laughs> เริ่มหมานกันเนี่ยทุกคนแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มหมานกันแล้ว โอ้ ไปเบิ่งน้ำส้นเจียงเนี่ย ฮะ โอ้ย เป็ดกับเป็ดเฒ่าๆ <laughs> สั่น หากินในเขื่อนพี่น้องนี่ครับ แผนกย้ายของ พาพี่น้องเบิ่ง โชว์ก่อน โชว์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน นี่ครับ ไอ้ส้นเจียง ปลาโต สองถุง สามถุง เออ คุณพี่น้อง
สวดๆ พี่น้อง
โอ้ย แตกสวดๆ เลย ปลาทั้งนั้น ปลาทั้งนั้นเลย
ปลา ปลา
ไปเดินนำทางไปเรื่อยๆ ครับ ถุงปลาล้วนๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ ปลานั้นหายากประสันพี่น้อง แปดคน นี่ครับ พาพี่น้องครับไปเบิ่งม่วนซื่นโฮแซวกันอยู่ในน้ำในหนอง นี่ครับพี่น้อง ปู๊ ทางเพิ่นก็สะดุ้ง นี่ครับ ทีมงานเป็ดน้อยอ่องลองอ่องลองอ่องลองไปแล้ว สะดุ้งพี่น้องเห็นบ่เนาะ นี่ครับ ตามหลังไป โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เอา พาพี่น้องเข้าไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ว่านต่อไป ปลาตองอีกแล้วว่าซั่น ยายหนองว่า โชว์หน่อยสิ ยายหนอง โชว์แน่ พี่น้อง นะครับพี่น้อง บรรยากาศ วานพยาบาล วาน
วานโชว์ติ
วานโชว์ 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 หมานกันแล้วนะครับพี่น้อง
วานโชว์บ่
ไอ้ยายหนอง ปลาตองหยังครับ
ตองไก่น้อย
โอ้ ตองไก่น้อยว่าซั่นพี่น้อง น้อยวาง 8 โลนี่แหละ ตัวน้อยมันได้นี่ อันตัวใหญ่มันต้องใหญ่กว่านี้ <laughs> นี่ครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศม่วนๆ เข้าไปใกล้ๆ จักบาทก่อน อย่ามาต่ำผมเด้อ บุ๋มบำลงนี่ <laughs> โอ้ย งามใสเลยล่ะนี่ พี่น้อง ป๊าด ฝนก็กำลังสิตก มืดอื้อคือมาแล้วบาดนี้ เอามาโชว์พี่น้องครับเบิ่งนี่ นี่ครับ
โอ้ย เอาหยังโชว์แล้ว
นี่ละ เอ้ย นี่อะ กำลังหาแต่บ่พ้อ อยู่ในแหหั่นละ
อยู่ในแห
เอ้ย ฮึด นี่อะ
ปลาโชว์แตก
อึด โอ้โห ปลาโดดแล้วพุ่น ปลาโดดแล้ว ปลาโดดแล้ว โดดแล้ว โดดแล้ว
รับเหมาไงหมดแล้ว
รับเหมา <laughs> แล้ว เอาแท้ได้พยาบาลบาดนี้ มิดจัดเลยพี่น้องบาดนี้ มุดอย่างเดียว ปลายังพยาบาล โอ้
คนไทย คนไทย
คนไทย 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 เนี่ยครับ
สงสัยมันของเก่าหัวหน้าวะ
พาพี่น้องครับเบิ่ง
แม่นบ่
บรรยากาศการหว่านแหอยู่ในเขื่อนนี่ครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ฝนฟ้าฝนก็กำลังจะลงมา ทีมงานเฮากำลังเร่งมือกัน เอาให้เบิดคู่โตเลยว่าซั่น ปู๊นหัวหน้าเกียรติน่ะเหน็บธงพร้อมเลยเพิ่น อื้อ พองกัดไว้พร้อมเนาะ อยู่ปากก็มีเด้พี่น้อง โอ้
สองตัวเพื่อ
ป้า โทษ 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 สายส้น
เออ เพื่อ
เออ เอา ของแท้เลย ของแท้เลยบาดนี้
ของแท้ ของแท้
ของแท้ ของแท้ พี่น้อง ของแท้ ปี๊ด มีบ่เนี่ยตา โอ้ ปลายังซ่อน ปลายังนี่ อู้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่เด้
กับปลา
ไต่บักโย ไต่บักโย ฮึด โอ้ ปลาโตใหญ่ตา พ่อใหญ่ตาบาดนี่ ตู้ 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 นี่ ทับ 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 ทับเลยพี่น้อง เอ้ย คัก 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 แม่นครับ กำลังทยอยลงมา พู้นรถจอดอยู่พุ้นพี่น้อง กำลังทยอยลงมากันเรื่อยๆ กำลังลงมา ทางนี้ก็พอทางนี้บาดนี้ เทิงผู้จอบกะจอบครับพี่น้อง เทิงผู้หว่านกะหว่าน เฮาบ่มักจอบเฮากะหว่าน อยู่นี่พยาบาลหมานกว่าหมู่ <laughs> พยาบาลหมานกว่าหมู่ เอาขึ้นมาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อน
เอาหาก่อน
เก็บธงแล้วของ
เอาหมดอีกแล้วพี่น้อง พยาบาลหมดอีกแล้ว ฮึด นี่อ่ะ ของแท้เลย ของแท้ ของแท้ ของแท้แล้วบาดนี้ ไปยังพยาบาล ปื๊ด บักเอฟเลยบาดนี้
แป้งแม่ไข่
ตู้ตู้ แป้งแม่ไข่ว่าซั่น แป้งแม่ไข่ แป้งแม่ไข่ พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งของก่อน พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งของ โอ้ย ผู้เหยียบปลา เลาะเบิ่งของ ไปเลาะเบิ่งของ เลาะเบิ่งของตัว หม่องผลงานไหม โอ้ย มื้อนี้มาลุ้นกันว่าผมสิหมานบ่พี่น้อง ผมสิโชว์ของให้พี่น้องได้เบิ่ง
ของมันมีปลาแล้ว
อันนี้ของมีปลาอยู่ซั่น เอ้ย เห็นปะ ของผู้ใดนอนนี่เนาะ ขออนุญาตบาดคำพาพี่น้องครับเบิ่ง พี่น้องครับ เห็นบ่ เอ้ย ปลาตองกาย ตองกายน้อย อู้ โทษ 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 เตะน้ำใส่ แน่ พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ของผม อันนี้ของผม ได้ปลาตองกายใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาตองกายตัวหนึ่งกับปลานิลครับพี่น้อง นี่ครับ
ไปต้องไปเหยียบปื้ดแล้วเปล่าเลยเนี่ยกินเนี่ยก่อน
ให้หัวหน้าเจ้าคือใส่ถุงเสื้อมาพร้อมแต่หัวหน้าเกียรติ
โอ้ย ใช่ครับ
เฮ้ย พี่น้องเฮาได้เบิ่งโชว์ผลงาน ทีมงาน
ใช่แม่นี่ นี่กำลังสิหว่านนี่
เอาเลยส้น จัด มันจะกวมหัวผมนี่ มันจะกวมหัวผมนี่ นี่ใส่ถุงเนี่ยบาดนี่ กูหมานกูหมู่ อืดโถ่ เอาเมียกระทอดไข่ให้ ขออนุญาตเบิ่งของหัวหน้าเกียรติจักบาทก่อนพี่น้อง ผู้นี้ละหมานกูหมู่เลย อี ไอ้ตัวแนวปลา ใส่ปลาตองกายเจ้าเด้หัวหน้า
มันออกหรือ
เอาคือบ่เห็น หรือคนละถุงติ
ออกแล้ว
เอาออกกันติ ไม่ยังส่วน มุด เฮ้ย มุดเอง
ไล่ปลา
โอ้ มุดไล่ปลา
หาปลาบ่เห็นว่าเนี่ย ไปนี่ ปลายังอีก ปลาอันนี้ไง
ปลานิลใหญ่ว่าซั่น พยาบาลเรา พยาบาลเราปลานิลใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง โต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  โอ้ย ปลดเอา ปลดเอาได้บาดนี้ เอ้า ฝนก็กำลังมา เร่งเข้าฝนก็ได้ คนก็เร่งคือกัน ครับพี่น้อง เอา หก เจ็ด โอ้ย อบต. ย่ายืนอยู่พุ่น เอาแหผู้ใดอยู่นี่
ค่อย
โอ้ บ่มีปลาดอก ผมเบิ่งแล้ว <laughs> ผมเหยียบอยู่นี่ บ่มีปลาดอก ผมเบิ่งบ่มีปลา
อบต. อบต. เกียงไค
อบต. เกียงไค เอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ พากันมาหว่านแนวนี่ล่ะ ลงนี่เขื่อนนะครับพี่น้อง ไปหว่านกัน เอ้า คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปเฮาส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ